จากการดำเนินงานในปี 2566 สพฉ ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของการร่วมขับเคลื่อนการแพทย์ฉุกเฉินเพื่อประชาชน อาทิ รางวัลองค์กรเกียรติยศ สร้างคนดี คนเก่ง คนกล้าสู่สังคม จากการดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมประชาชนผู้มีจิตอาสาในการช่วยชีวิตผู้อื่นในชื่อกิจกรรม Hero Award รางวัลเลิศรัฐประจำปี 2566 ประเภทพัฒนาการบริการภาครัฐ ระดับดี ผลงานการพัฒนาระบบปฏิบัติการฉุกเฉินทางอากาศยาน ไทยสกายด็อกเตอร์ รางวัลคุณธรรมอวอร์ดประจำปี 2565 ประเภทบุคคลที่มีพฤติกรรมที่ดีควรค่าแก่การยกย่อง ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ITA ประจำปี 2566 อยู่ในระดับผ่าน และผ่านเกณฑ์การประเมินเป็นองค์กรคุณธรรมระดับต้นแบบ จากจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ สพฉ ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อให้ประเทศไทยมีมาตรฐานระบบการแพทย์ฉุกเฉินในระดับสากลที่ประชาชนเชื่อมั่นและผู้ป่วยฉุกเฉินได้รับบริการอย่างมีคุณภาพทั่วถึงและเท่าเทียมโดยเป็นสังคมแห่งการรอบรู้และเครือข่ายมีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็ง